กรมการสัตว์ทหารบกได้ดำเนินโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ฝ่าละอองพระบาทได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยณศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพื้นที่โรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังความปลื้มปิติแก่พระสกนิกรผู้ประสบอุทกภัยเป็นอย่างยิ่งและในวันที่เสด็จนั้นฝ่าละอองพระบาททรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่าควรใช้พื้นที่โรงเรียนทหารการสัตว์เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเก็บเป็นฟางเพื่อนำไปช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบอุทกภัยและการปลูกพืชไฮโดรโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่หน่วยทหารคิดทำขึ้นเอง กองทัพบกได้สนองพระราชกระแสรับสั่งโดยได้เร่งรัดประชุมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในทันทีทั้งนี้ในส่วนของกองทัพบกและส่วนราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งส่วนราชการในจังหวัดนครนายก พร้อมกับได้จัดทำแผนโครงการโดยแบ่งเป็นสามโครงการประกอบด้วยเก้ากิจกรรม ซึ่งได้นำความกราบบังคมทูลฝ่าละอองพระบาทและทรงมีพระราชวินิจฉัยแล้ว ในการดำเนินงานได้แบ่งออกเป็นสามระยะคือ ระยะที่หนึ่ง การจัดตั้งโครงการโดยการปรับสภาพพื้นที่ปรับปรุงโรงเรือนและจัดหาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระยะที่สอง การขยายผล และการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงการ โดยการพัฒนาเพิ่มจำนวนพื้นที่และสัตว์ดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระยะที่สาม เสริมสร้างความสมบูรณ์ในตัวเอง เพื่อให้โครงการมีความต่อเนื่องและยั่งยืนสามารถตอบสนองทุกวัตถุประสงค์ที่กำหนด ได้แก่ การเป็นคลังอาหารสนับสนุนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆเป็นศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมวิชาชีพด้านการเกษตรดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ปัจจุบันการดำเนินการได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและก้าวไปอยู่ในระยะที่สามซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อยครบทั้งเก้ากิจกรรมแล้วโดยมีความก้าวหน้าจากระยะที่สองดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ปีก มีการเพิ่มจำนวนพ่อแม่พันธุ์ ทั้งไก่พื้นเมืองและเป็ดเทศ
จากเดิมพ่อพันธุ์ ยี่สิบสอง ตัว แม่พันธุ์ หนึ่งร้อยสิบ ตัว เป็นพ่อพันธุ์ ยี่สิบแปด ตัว แม่พันธุ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว
ทั้งนี้เพื่อจะได้เพิ่มเป้าหมายการผลิตลูกสัตว์ปีก เพื่อแจกจ่าย จากเดิมผลิตลูกไก่จำนวนปีละ หนึ่งพันสองร้อย ตัว เป็นปีละ สองพัน ตัว ลูกเป็ดเทศ จากเดิมปีละ หนึ่งพันสามร้อย ตัว เป็นปีละ สองพัน ตัว และมีการนำไก่ไข่กรมปศุสัตว์มาทดลองเลี้ยงแบบปล่อย จำนวน ห้าสิบ ตัว โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีแผนที่จะเพิ่มเป็น สองร้อย ตัว นอกจากนี้ยังได้มีการทดลองจัดทำสูตรอาหาร โดยนำเอาหญ้าพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง มาผสมเป็นอาหารสัตว์ปีก เพื่อขยายสู่เกษตรกร ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหาร ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกมีกำไรมากขึ้น สอง กิจกรรมการเลี้ยงกระบือ มีการเพิ่มเป้าหมายการฝึกกระบือ เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเป้าหมาย
หนึ่งร้อยตัว
แจกจ่ายไปแล้ว
สิบแปด ตัว
ซึ่งปัจจุบันได้แจกจ่ายไปแล้วจำนวน สามสิบสอง ตัว และยังคงเหลือกระบือที่สามารถแจกจ่ายให้กับเกษตรกรได้อีกจำนวน สิบหก ตัว ซึ่งจะได้ดำเนินการขอรับบริจาคจากหน่วยงาน และผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำมาฝึก และแจกจ่ายให้กับเกษตรกรให้ครบตามเป้าหมาย ซึ่งปัจจุบันกระบือที่แจกจ่ายให้กับเกษตรกรคลอดลูกแล้วจำนวน สอง ตัว สาม กิจกรรมการเลี้ยงโคนม ในการดำเนินการมีแม่โคนมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ ตัว โดยมีแผนที่จะทดแทนแม่โคนมจากกรมปศุสัตว์จำนวน ยี่สิบ ตัว ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจะขอรับการสนับสนุนการปรับปรุงฟาร์มโคนม รวมทั้งโรงงานแปรรูปน้ำนมพร้อมดื่ม จากองค์การส่งเสริมการเลี้ยงโคนมแห่งประเทศไทย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้สามารถผลิตน้ำนมพร้อมดื่ม สนับสนุนนักเรียนนายร้อยได้ตามเป้าหมาย สี่ กิจกรรมประมงน้ำจืด มีการปรับปรุงวิธีการเลี้ยง รวมทั้งจัดทำหลักสูตรอาหาร โดยนำเอาหญ้าพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง มาผสมเป็นอาหารปลา เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหาร นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการเลี้ยงปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย จำนวน สองหมื่น ตัว ซึ่งคาดว่าจะส่งให้กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ห้า กิจกรรมการปลูกผัก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะดำเนินการสร้างโรงเรือนปลูกผักกางมุ้ง จำนวน แปด หลัง เพื่อให้สามารถผลิตผักส่งให้กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี หก กิจกรรมการปลูกผักไร้ดิน มีการขยายพื้นที่ปลูกผักไร้ดิน ทั้งการปลูกแบบไม่ใช้ดิน ไฮโดรโปนิกส์ และการปลูกแบบใช้วัตถุอื่นแทนดิน Substrate Culture ให้สามารถผลิตผักรับประทานใบ และผักสลัดได้มากขึ้น ให้เพียงพอสำหรับส่งให้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เจ็ด กิจกรรมการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ดำเนินการเปิดพื้นที่เพื่อปลูกหญ้าพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง อีกจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ โดยผลผลิตที่ได้จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เลี้ยง ที่ประสบภัยพิบัติได้มากขึ้น รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ปีก และกิจกรรมประมงน้ำจืด โดยการนำไปเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตอาหาร ที่ใช้เลี้ยงสัตว์ปีกและปลา แปด กิจกรรมการทำนาข้าว ดำเนินการเปิดพื้นที่เพื่อปลูกข้าวเพิ่มจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ และดำเนินการปลูกข้าวนาปรัง บนพื้นที่เดิมไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ไร่ ประกอบด้วยข้าวพันธุ์ดีเพื่อการบริโภค ปทุมธานีหนึ่ง จำนวน เจ็ดสิบห้า ไร่ ปลูกข้าวตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก แบ่งเป็นปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ จำนวน ยี่สิบห้า ไร่ และปลูกข้าวเพื่อผลิตเม็ดพันธุ์ ปทุมธานีหนึ่ง จำนวน สิบ ไร่ ในส่วนของฤดูการปลูกข้าวนาปี จะดำเนินการปลูกข้าวบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ประกอบด้วย ข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่
จำนวน หนึ่งร้อย ไร่
และข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง
จำนวน ห้าสิบ ไร่
เก้า กิจกรรมสาธิตไม้ผล ดำเนินการปรับปรุงแปลงไม้ผลที่มีอยู่เดิม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และการปลูกไม้ผลเพิ่มเติม เช่น มะม่วง มะยงชิด กล้วย และมะละกอ เป็นต้น รวมทั้งปรับปรุงระบบน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ฐานการเรียนรู้ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ในด้านจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับประชาชน โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ ให้กับกลุ่มเกษตรกร เยาวชน และประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาเรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีภูมิคุ้มกัน ตลอดจนการฝึกแบบบูรณาการ ทางด้านระเบียบวินัย หลักสูตรลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมอื่นๆ โครงการเกษตรรวมใจ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ขึ้น นอกเหนือจากการดำเนินกิจกรรมตามโครงการ จำนวน เจ็ด ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการทำน้ำหมักชีวภาพ สอง ฐานการผลิตถ่านหอม สาม ฐานการทำน้ำยาอเนกประสงค์จากน้ำหมัก สี่ ฐานการทำน้ำยาไล่แมลงจากน้ำหมักชีวภาพ ห้า ฐานการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพคุณภาพสูง หก ฐานการขยายพันธุ์พืช เจ็ด ฐานบ้านควายไทย พระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม